เกมที่เล่นวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ตามเป้าที่ตั้งไว้ครับมาอย่างน้อยกลับบ้าน1แต้มแต่ หวังลึกๆกับทางบอร์ดบริหารทางโค้ชก็อยากได้3แต้มแต่นั่นนะครับเป็นจังหวะจบสกอร์ที่ไม่ได้ครับวันนี้ก็ถือว่าโอเคครับว่ากันแมตช์หน้า
วันนี้สำหรับแผนจะเล่นในวันนี้คิดว่าเล่นได้ตามแผนที่วางมาไหมครับ
ก็ยังไม่ตามแผนสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าสนาม ตอน ก่อนจะเริ่มแข่งมีฝนตกมาแล้วก็สนามมันจังหวะ control บอลมันก็ยากนิดนึงครับ
สำหรับแมตช์หน้าครับคิดว่าการแข่งขันการเตรียมตัวสำหรับเจอทีมใน โซนเดียวกันคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ยากครับเพราะว่าสงขลาเขาก็แชมป์โซนแล้วก็ ระดับตัวผู้เล่นเขาก็ เกรดT2 Thaileague ทั้งนั้นเลยครับเราก็จะทำงานของเราให้หนักขึ้นแล้วก็พยายามเก็บแต้ม3แต้มกลับบ้านเราให้ได้เหมือนกัน
เราเข้ามาเป็นอันดับที่2ของลีก ก็ต้องไปเยือน3นัดคิดว่าตรงนี้มีผลยังไงบ้างไหมครับอยู่ในบ้าน2 นัดเยือน3นัด
ครับ ก็ มีผลครับเพราะว่านอกบ้านกับในบ้าน ระดับความกดดันมันก็ ต่างกันอยู่แล้วครับนอกบ้านมันเราก็พยายามเก็บแต้มให้ได้เยอะที่สุดพยายามจะไม่แพ้แต่ในบ้านเรา3แต้มเท่านั้นครับ
กำลังใจจากแฟนบอลนิดนึงครับเชิญชวนแฟนบอลมาเชียร์เราหน่อย
ก็ ฝากแฟนบอลที่อยู่ต่างจังหวัดคนคอนพัดถิ่นหรืออะไรก็ถ้าว่า มีเวลาว่างก็เข้ามาเชียร์พวกผมได้ครับติดตามพวกผมทางไลฟ์สดหรืออะไรก็ได้เล่นในบ้านก็เข้ามาดูกันเยอะๆครับขอบคุณครับ